สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนแรงนะครับเพราะว่าขณะนี้นะก็จะเห็นแล้วว่านะสหรัฐนะครับก็เข้ามาติดตั้งอาวุธต่างๆนะครับในตะวันออกกลางนะครับอย่าง ล่าสุดนี้นะครับก็ถล่มนะครับกองกำลังที่จะหนุนโดยอิหร่านนะครับในซีเรียไปสองจุดนะครับอันนี้มาดูข่าวแปลต่างประเทศกันนะครับข่าวบอกว่าทหารอิหร่านอยู่ในปฏิบัติการขณะที่อิสราเอลนะครับเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินและการโจมตีทางอากาศนะครับต่อฉนวนกาซานะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าความกล้าหาญของทหารอิหร่านนะที่การแสดงโชว์นะท่ามกลางสงครามนะครับในกาซา กองกำลังนับทางภาคพื้นดินนะครับของอิหร่านนะอยู่ในปฏิบัติการนะครับในตอนกลางของอิหร่าน การซ้อมรบนะครับของอิหร่านเนี่ยนะเพื่อที่จะเผชิญหน้านะบรรดาภัยคุกคามต่างๆที่เป็นไปได้นะครับกล่าวโดยทหาร กองกำลังภาคพื้นดินนะครับของอิหร่านนะได้เริ่มการฝึกซ้อมรบนะครับเป็นเวลาสองวันนะท่ามกลางการดำเนินไปของสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ การฝึกซ้อมรบนั้นนะครับสอดคล้องเป็นไปตามนะความตึงเครียดต่างๆนะครับระหว่างอิหร่านและก็บรรดา ศัตรูของพวกเขานะครับอิสราเอลและก็สหรัฐ การซ้อมรบต่างๆของอิหร่านนั้นนะครับเป็นที่ทราบกันว่านะครับ เอส เท ดา นะครับหนึ่งสี่ศูนย์สองนะและได้เริ่มต้นขึ้นในพื้นที่นะครับนาสลาบัตนะของอิสฟาฮาน การซ้อมรบนั้นนะครับเป็นการแสดงโชว์นะของความพร้อมทางการทหารท่ามกลางความตึงเครียดนะครับที่ขยายตัวบานปลายในเอเชียตะวันตก มีความกลัวต่างๆนะครับของความขัดแย้งทางภูมิภาคนะครับนะที่ขยายตัวกว้างขึ้นนะในท่ามกลางสงครามกาซาที่ดำเนินไป อิหร่านนะครับได้ขู่ทั้งอิสราเอลและสหรัฐต่อต้านการบุกรุกรานนะครับออของกาซาแบบเต็มรูปแบบ เฮลิคอปเตอร์มากกว่าสองร้อยลำนะครับก็ยังได้ถูกทดสอบนะสำหรับความพร้อมในการต่อสู้นะครับที่การซ้อมรบต่างๆนี้ การซ้อมรบต่างๆนั้นนะครับซึ่งได้ถูกวางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะได้ถูกตั้งเป้าไปที่การเผชิญหน้านะกับบรรดาภัยคุกคามต่างๆที่มีความเป็นไปได้นะครับ อุปกรณ์และทหารของอิหร่านนะครับมาจากเจ็ดเมืองนะเป็นส่วนของการฝึกซ้อมรบนี้นะครับอิหร่านนะเป็นหนึ่งของบรรดาผู้หนุนหลังหลักนะครับของกลุ่มกองกำลังทหารปาเลสไตน์ที่มีฐานอยู่ในฉนวนกาซา อิหร่านนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้สรรเสริญยกย่องฮามาสสำหรับการโจมตีในวันที่เจ็ดตุลาคมต่ออิสราเอล แต่ก็ได้ปฏิเสธนะครับนะบทบาทของพวกเขาในการโจมตีนั้นนะครับเหมือนข่าวแปลชิ้นนี้นะครับ ก็มาในท่ามกลางนะที่ทางด้านอิสราเอลเนี่ยนะถล่มนะครับกาซาอย่างหนักนะทางอากาศแล้วก็เตรียมบุกนะทางภาคพื้นดินนะในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ได้ส่งนะกองกำลังเข้ามาในตะวันออกกลางแล้วนะไม่ว่าจะเป็น เรือนะบรรทุกเครื่องบินสองกลุ่มนะครับแล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับทาร์ตแล้วก็แพทริออตนะครับรวมถึงทหารหลายพันนายเนี่ยเข้ามาประจำในตะวันออกกลาง และเมื่อวันก่อนนะครับก็ได้ส่งเครื่องบินรบนะครับไปโจมตีนะครับฐานที่มั่นของกองกำลังนะครับที่หนุนโดยอิหร่านในซีเรียสองจุดนะครับก็ไม่ทราบเป็นการเปิดตัวก่อนหรือไม่นะครับแต่อิหร่านก็แสดงโชว์ว่าตัวเองซ้อมรบนะครับ ด้วยกองกำลังทางภาคพื้นดินนะแปลว่าจะเจอกันในภาคพื้นดินหรือไม่นะครับระหว่างอิหร่านอิสราเอลและสหรัฐนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลาง เหตุการณ์มันจะขยายตัวบานปลายออกไปหรือไม่นะเมื่อนะอิสราเอลยืนยันนะครับจะบุกทางภาคพื้นดินเข้าไปในกาซานะครับซึ่งเป็นเส้นแดงนะครับซึ่งอิหร่านขีดเอาไว้นะอิหร่านเนี่ย นะจะโจมตีอิสราเอลตามที่ขู่ไว้หรือไม่หรือเป็นเพียงแค่คำพูด นะแต่เอาเข้าจริงๆนะไม่กล้านะครับเพราะว่ามีสหรัฐเนี่ยนะเข้ามาหนุนหลังอิสราเอลอยู่ในตะวันออกกลางนะครับ ฟังพิจารณาก่อนนะครับเราก็เชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ